ณเวลาตอนนี้ เกือบตีห้า พาทุกท่านมาออนทัวร์ อยู่ที่บ่อร้างบางบ่อ
เขาว่าแต่คนสิเต็มเลยนี่ ใครอยู่เขาบ่เต็ม พักผ่อนเนาะน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเลย
ว่าเดี๋ยวนี้ได้
บ่น่าเต็มร้อย
พบกับ เอ อิสานในกรุงนะครับพี่น้อง วันนี้ เราออกมารีวิววิถีชีวิต <laughs> นี่คือคันเบ็ด ที่เตรียมมาณตอนนี้อยู่ที่บ่อร้างบางบ่อแม่นบ่ มีไฟหนึ่งดวง มีคันเบ็ดอีกประมาณ10คัน และนี่กำลังจะ เฮ็ดหยังก็ วันนั้นหนีป่า เอ้ยไม่ใช่ วันนั้นหนีไฟไหม้
นี่ เอาน้ำบ่ หลายอยู่มันหมูใส่ได้บ่เบิดดอก ฮะ ข่อย มาเทื่อละกระปุกพู้นแหล้วแช่ตู้เย็นไว้บ่มีเน่า
อันนี้คือรำ เป็นอีกหนึ่งสูตรที่เราใช้ในการ ตกปลาณบ่อร้าง
นี่มันตัวงามดีเนาะ
แม่นตะเพียนตัวงามเด้เขาไอ้มันหมูตัวใหญ่
มันหมู
มือน้อยพอจะเหลือบ่เข้าเลยบ่
อืม
ได้
นี่ว่าติดใจมันหมูอยู่ไผ
เดี๋ยวเรามาพบกันอีก
ลืมมือหันยังจับเขาไปเอาไหมอะ
ที เมื่อ
ฮะ
ตะวันขึ้นนะครับพี่น้อง บ่อร้างบางบ่อ
นี่แบ่งเอาของข่อยก็ได้ดิ แบ่งกันข่อยดิ